อยู่ในน้ำ
เล่าให้ฟังหน่อยว่า เมื่อวานนี้มันเกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนเราตกน้ำมันยังไงบ้างเราอยู่ในเหตุการณ์เลยใช่ไหม
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อย ไปทำอะไรกัน
คือว่าผมพากันไปหาปลาใช่ไหมครับ
อ๋อ
ถึงพอไปหาปลาเสร็จปุ๊บ เขาก็ติดติดรถไปด้วยไปหาปลาด้วยถึงเขาเมาเมามากผมก็บอกเขาว่าเออพี่พี่อย่าลงน้ำนะพี่ก็อยู่บนบกเนี่ยถึงเขาไม่เชื่อเขาก็โดดโดดลงไป
อืม โดดตามเราไป
ครับผมผมผมก็เห็นว่าพี่เขาว่ายน้ำได้ใช่ไหมครับเออเห็นว่ายังมีสติยังว่ายน้ำได้
อืม อืม
ถึงผมก็เอามองเอาแหอะไรมาหว่านเอามองมากางถึงพี่เขาก็ลากมอง ไปไว้ที่น้ำเทียมคอครับพอลากไปลากมาปุ๊บ หลังจากแป๊บผมก็บอกไปไปเก็บมองย้ายที่จะพาไปที่อื่น ถึงเขาก็มาช่วยผมเก็บมอง ถึง
มองมองคืออะไรอวนนั่นเหรอ
อวนครับ
อ๋อ
ถึงพอพอเขามาช่วยผมเก็บอวนเสร็จ เขาก็บอกเออเดี๋ยวเขาเดินเดินตามพี่อีกคนไปนะจะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งถึงผมบอกว่าโอโอเคพี่คันนั้นเดี๋ยวผมขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะผมบอก ผมก็ยืนเก็บเก็บ อวนอยู่ครับพอเก็บอวนเก็บอะไรเสร็จปุ๊บเห็นพี่เขาขึ้นขึ้นไปแล้วพี่อีกคนหนึ่งอ่ะขึ้นไปแล้วถึงเขามาถามผมว่าเออ ไอ้นี่ไปไหนวะไอ้เทิงไปไหนถึงผมบอกเอ้าพี่เทิงเดินตามพี่ไปไม่ใช่เหรอถึงแกบอกว่า ไม่นะไม่ได้เดินตามไป ถึงผมบอกว่า แกเดินตามพี่ไปเมื่อกี้นี่วะแกบอกผมว่าแกจะไปขึ้นกับพี่ ถึงพี่บอกว่าไม่มีไม่มีวะมึงอย่าพูดเล่นพูดหัวนะวะถึงผมบอกไม่ได้พูดเล่นพูดหัวพูดจริงนะนี่ ว่าผมก็ซีเรียสนะว่าคนหายไม่ใช่มาหยอกกันในน้ำนะผมบอก
แล้ว ตอนนั้นก็หายแล้ว
หายแล้วครับ
แต่ว่ามีเพื่อนบอกว่ามีแกเดินตามไปเดินตามเพื่อนอีกคนนึง
ครับผม ผมผมคนบอกเขาเพราะเพราะว่าครับผม
อ๋อ อ๋อเราบอก
เพราะว่า ครับเพราะเพราะเขามาเก็บเก็บอวนกับผมอยู่ตอนแรก
อืม
ถึงเขาอ่ะคนบอกผมว่าเออเขาจะเดินตามอีกคนหนึ่งไป ถึงคราวนี้เขาก็เดินตามไปมั้งพอเดินตามไปผมก็ไม่ทันได้ดูข้างหลังใช่ไหมผมดูหลานอยู่ครับ ผมก็เก็บอวนไปด้วยดูหลานไปด้วยผมกลัวหลานจะจมน้ำ
อืม
พอหันมาอีกทีพี่พี่เขาอีกคนหนึ่งอ่ะขึ้นขึ้นบนบกแล้วขึ้นฝั่งแล้วแล้วก็มาถามผม มาถามพวกผม พวกผมอยู่ในน้ำกันสองคน
เห็นไหมเห็นไหมอืม
ครับผมว่าเห็นไหม
อืม
ถึงผมบอกไม่เห็นนะครับว่า
มันมาบอกมันมาสั่งลาเลย
สั่งว่า
สั่งว่าไปแล้วนะพี่ไปแล้วผมมาบอกพี่ว่าไปแล้ว
ในฝัน
ในฝันนะเขา
ฝันตอนตอนช่วงกี่โมง
เลยบอกว่า ประมาณ ตีสี่ตีห้าเลย
เหรอ
แล้วบอกว่ามึงกูล็อกห้องแล้วมึงเข้ามาได้ไงอ่ะ มันเข้ามากอดแล้วกอดผิดคนไปกอดเมียนั่น
อ๋อไปกอดเมียเรา
เออบอกไม่ใช่โยนกูอยู่นี่
อ๋อ แล้วเขาบอกว่า
มันบอกว่ามามาสั่งลา บอกว่าไปแล้วนะพี่ไปแล้ว มาบอกก็เฉยว่าเมาเหมือนกันเมาลักษณะเมาแหละ
ปกติเขานิสัยเป็นยังไงอ่ะชอบ
มันก็ดีล่าเริงดีอ่ะ
เหรอ
นิสัยดีมั้ย
อืม กลัวไหม
ตอนในฝันไม่กลัวนะ
แล้วตอนเนี้ย
แต่ตอนตอนนี้ชักกลัวเหมือนกันเลย
แล้วไปจุดธูปบอกเขายัง
จุดธูปแล้วจุดบอกเขาแล้ว
คุยกับเขาแล้ว
บอกมันแล้ว
บอกว่าคืนนี้
บอกไม่ต้องมานะคืนไม่ต้องมาเมื่อคืนมาแล้วคืนนี้ไม่ต้องมา
อืม อืม
จุดตั้งแต่เช้าแล้ว
อืม
บอกว่าเราอยู่กันคนละภพแล้วคนละมึงก็ไปดีจ้ะ
บอกเพื่อนว่าไงอ่ะ
บอกมึงไปดีไปไม่ต้องมากวนมาอะไรนี่หมดทุกหมดโศกแล้วบอกมัน
อืม เคยไปบ้านเขาไหม
เคยค่ะ
บ้านเขาอยู่ที่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่อุดรเอาเสียงในฟิล์มหรือเสียงแท้คะ
เอาเสียงกรุงเทพก็ได้
เอาเสียงกรุงเทพบ้านอยู่อุดรค่ะ
บ้านบ้านน้องเขาอยู่อุดร
ค่ะ
เราเคยไป
บ้านมันติดกันแต่ก่อนมันติดกัน บ้านติดกัน
บ้านบ้านกับเขาบ้านกับเราเราติดกันอืม
ใช่เข้าโรงเรียนเดียวกัน โรงเรียนบ้านทองอินสวนมอน
อืม
คือบ้านเราบ้านทองอินบ้านเขาบ้านสวนมอน
แล้ว แล้วไม่ได้ไปบ้านนานยัง
ไม่ได้ไปบ้านนานประมาณเจ็ดปี ค่ะ
ไม่ได้กลับอุดรนะนะ
ค่ะ
ประมาณเจ็ดปีแล้ว
ค่ะ
เขาก็ไม่ได้กลับเหมือนกัน
ไม่ได้กลับเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้กลับ
ไม่ค่ะ
มีความผูกพันกันมากน้อย
ก็ มีน้ำตาให้ก็แล้วกันถ้าพูดตามหลักนะเพราะว่ามันเรียกเราว่าแม่เราก็เรียกมันลูก
อืม อืม
พอมันเป็นอะไรเราก็เจ็บแทนมันทุกอย่าง มันเป็นอะไรเราก็เจ็บแทนมันทุกอย่างเวลาเขาจะตีมันหรือว่าเวลามันเมามันไปไม่ไหวเราก็เอามันไปนอน ทั้งที่ยกไม่ไหวเราก็ต้องยกมันไปนอน
มีความผูกพันกัน
ใช่
เหมือนลูกแท้ๆ
เหมือนลูกแท้ๆแม่มันยังพูดเลยว่า แม่มันบอกว่ามันไม่ใช่ลูก แกมันเป็นลูกเราเพราะว่ามันอยู่กับเราตั้งแต่ อายุสิบหกปี มาทำงานกับเรา
อืม
สุขกินดิบด้วยกันมีทุกข์มีสุขด้วยกัน
อยากจะบอกเขาไปแล้วเขาจากเราไปแล้วเนี่ยอยากจะบอกเขาว่าไงบ้าง
อืม อยากบอกว่าให้มันไปดีสีสุขไปให้มันได้ขึ้นสวรรค์เพราะว่านิสัยมันคนดีมันไม่คนเอาเปรียบเอาไว้คน แต่เสียนิดนึงแค่เมา การทำงานเวลามันไม่เมามันทำดีมากเลยไปไหนเพื่อนก็รัก แล้วเป็นคนที่ไม่ขี้เหนียว
เคยห้ามเขาไหมเรื่องดื่มเหล้า
เคยค่ะเคย เคยบอกว่าอย่าดื่มมาก มันไม่ดีเคย มันก็ครับครับอืม
แต่ก็ดื่ม
แต่ก็ดื่ม
เพื่อนเยอะไหม
มันก็เยอะแค่วงการ งานของแกนั่นแหละค่ะเพราะว่าให้ไปทุกที่ก็แกก็ไม่ไปไปแค่วงการแคบๆของเราที่อยู่ด้วยกัน
อืม อืม
ที่ทำงานไซต์เดียวกันคนรู้จักกันแค่นี้ อ่า ไม่ใช่ว่าแกจะไปทุกที่ เพราะว่าเวลาแกเมาเราก็เป็นห่วงเราไม่ให้แกไปบอกว่าเออแค่คบกันเป็นเพื่อนกันที่รู้จักกันนี่แหละ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เป็นเพื่อนรักกับลูกชายเราตั้งแต่ โรงเรียนปหนึ่งจนจบปหก เป็นตายด้วยกันมาจากกรุงเทพเดินจากกรุงเทพมาถึงไหนอะ แม่ถึงส่งค่ารถให้ลงมาภูเก็ตเดินด้วยกันสองคน
เล่าให้ฟังหน่อยว่า
ครับ
เมื่อคืนเราเจออะไรแปลกๆ
เมื่อคืน
เจอตอนไหนเจอเมื่อคืนหรือว่าเจอเมื่อไหร่
เจอเมื่อเช้าครับเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเป็นยังไงอ่ะ
เป็นแบบว่ารอยรอยเท้าครับเจอรอยเท้า
มีรอยเท้า
ครับ
ไม่ใช่คนกันเองนะ
คิดว่าไม่น่าไม่น่าจะใช่ครับเพราะว่าไม่
มันมันเป็นยังไงถึงเราเชื่อว่าเพื่อนเราน่าจะมา
ก็เห็นเขาพูดกันว่าเออไปกันสี่คนครับ
อืม
ไปไปเอาเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยในห้องแก
อ๋อ
เห็นรอยเท้าแบบว่าเดินเดินเข้าไปในห้องห้องที่ว่าแกนอนอ่ะ
อืม
แต่ว่ารอยเท้าออกไม่มีครับ
มีแต่รอยเท้าเข้า
ใช่ครับ
และตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีใครเข้าไป
คิดว่าน่าจะยังครับ
มันเห็นว่ามีรอยเปียกเปียกด้วยเหรออะไรยังไง
ครับใช่ใช่ครับ
อืม มันเปียกยังไงที่เท้าเปียกอะที่
มันเป็นรอยแบบว่ารอยขี้ตมอะครับ
อ๋อรอยที่ตม
ใช่ครับใช่
เปียกที่พื้นนะนะ
ครับติดพื้นกระเบื้องครับ
พื้นกระเบื้องแล้วก็ไปที่นอนด้วยไหม
ก็อยู่ที่หน้าหน้าประตูห้องห้องนอน
อ๋ออ๋ออยู่ที่หน้าประตู
ครับใช่
เรานึกยังไงตอนนั้นเราเห็นอย่างนั้น
ก็ ตกใจนิดนึง
เราคิดว่าเพื่อนมาหา
<laughs> ก็เลยถามว่าเออ ถามว่ารอยรอยตีนใครมีใครเข้ามาไหมอ่ะ
คิดว่าเพื่อนมาหา
ครับใช่ครับ
กลัวไหม
ก็กลัวนิดนึง
ปกติแล้วเนี่ยเรารู้จักกันเรามีความสัมพันธ์อะไรกันแบบแบบเรา
<laughs> ร่วมร่วมร่วมงานกันครับ
ร่วมงานกันทำงานด้วยกัน
ร่วมงาน ทำฝ้าทำอะไรด้วยกันครับ
อืม ก่อนที่เขาจะเสียเนี่ยมันมีอะไรที่ บอกเหตุมั้งไหม
มีครับมีแบบว่าเขาชวนผมไปอยู่ด้วย
เขาชวนเรา
ครับ
ชวนยังไงอ่ะ
ก่อนจะไปหาปลาอะไรเนี่ยครับเขาบอกว่า
อ๋อ
ไปอยู่ด้วยไหม เออเดี๋ยว หารค่าห้องคนละครึ่งอะไรเงี้ยครับ ครับ
เขาเขาอยู่กับใครอ่ะ
เขาอยู่คนเดียวครับ
เขาเขาไม่มีครอบครัวเหรอ
ไม่มีไม่มี
อ๋อเราก็อยู่คนเดียว
ครับใช่ครับ
แล้วเขาก็ชวนเราไป
ใช่ครับใช่
แล้วเราตอบตกลงไหม
มันก็เออเออไปครับอืมครับ
อืม ไม่นึกว่าเพื่อนจะจะไปเร็ว
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมปกติแล้วเพื่อนคนนี้เป็นนิสัยเป็นไงอ่ะ
ก็ก็ดีครับก็ดีครับดี
เขาชอบกินเหล้าเหรอ
ก็ <laughs> ครับ
กินบ่อยไหม
ก็ก็ไม่ไม่ครับเวลาทำงานก็ไม่ไม่ได้กินนะครับเลิกเลิกมาตอนเย็นอย่างนี้ก็ก็กินนะครับ
หลังจากเราเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย เราเจอรอยเท้ารอยอะไรแล้วเนี่ยเราได้จุดธูปอะไรบอกเขาไหม
ก็จุดครับเมื่อกี้ก็ไปจุดอยู่ครับ
บอกเขาว่าไง
เพราะว่าเออผมไม่ไปด้วยนะอะไรประมาณนี้ครับ
อืม เขาบอก กลัวเขาจะมาชวนอีกเหรอ
<laughs> ครับใช่เพราะเขาจะมาหาอะไร
อืม อืม
ครับ
เราบอกเขาว่าไงให้เขาไปดีนะ
เขาไปสู่สุคตินะอะไรประมาณนี้
อืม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  คิดถึงก็ไม่ถามจริง
ก็ก็คิดถึงครับ
อืม ตอนที่เราไปหาปลากันนั่นน่ะ มีทีท่าอย่างอื่นไหมเขาเคยเป็นโรคเป็นอะไรไหมเป็นแบบไม่สบายหรืออะไร
อ๋อตอนตอนไปหาปลาผมผมไม่ได้ไปด้วยครับผมตามไปทีหลังนะครับ
อ๋อเราไม่ได้ไปใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยเพื่อนคนเนี้ยเราทราบเขาไหมว่าเขาเนี่ย มีโรคประจำตัวอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม โอเคพี่
ครับ